สวัสดีครับ ผมนายนรวิทย์ ชื่นใจ กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม อยู่สาขาเครื่องกลครับ รหัสประจำตัว 660610585 ครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับผมที่สามารถทำให้เรานั้น แก้ไขหรือว่าใช้ในการคำนวณต่างๆ ซึ่งเรามีเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว อาจจะเป็นตัวเนี่ยครับผมของอันนี้ของสำหรับวิศวะนะครับ 991 ES Plus นะครับของ Casio ครับผม ก็ผมก็จะมีแอปหนึ่งที่มานำเสนอตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวช่วยที่ในการทำให้เราคำนวณไวขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้น เอาละครับ ถึงเวลาพากย์เสียงของผมแล้วนี่ครับผมแอปนี้นะครับ Photomath นี้นะครับผม นี่อุ้ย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 เจออะไรก็ไม่รู้ครับผมนี่เรามาที่ Calculate นะครับผมซึ่งมันจะมีหลายฟังก์ชันมากเลยนะครับ นี่มีทั้ง x นี่ครับบวกลบคูณหารต่างๆครับผม ก็เนี่ยลองใส่สมการ x เท่ากับ 32x มันก็จะหาค่า x ออกมาให้เราเลยนะครับผมนี่ครับผมจะได้ค่า x ออกมาเลย ก็มีฟังก์ชันนี้นะครับผม มีตัวแปร s ครับหรือว่า exponential นะครับมีทั้ง sin cos tan ทุกมุมนะครับผม จะแทนมุมไหนก็ได้ครับ ลองแทนไปเถอะครับ นี่มันก็จะออกมาเป็นค่าค่าหนึ่งครับผม ครับผมนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งครับผมโอ้มีทั้ง limit มีทั้ง diff มี integrate นะครับผมครับ <coughs> diff นะครับผมครับลอง integrate นะครับผม เราลอง integrate ที่ 3x นะครับผมก็ได้ 3x กำลัง2บวก c ครับผมครับผมเดี๋ยวเราลองมา diff กันบ้างนะครับผม ก็ diff 3x ได้3เลยครับผม ประโยชน์ของ Photomath นะครับ ก็ตรงตัวแล้วครับผม ก็ใช้แก้ไขสมการคณิตศาสตร์ หรือว่าทำสมการคณิตศาสตร์ให้มันดูเข้าใจง่าย หรือว่าแก้หาคำตอบได้ครับผม จริงๆก็มันมีวิธีทำให้เราดูด้วย ก็เป็นแอปแอปหนึ่งที่ช่วยให้เรานั้น แก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์แล้วได้อย่างเข้าใจครับผม และนี่ก็อีก 2 แอปนะครับที่ใกล้เคียงกับ Photomath ก็อันแรกนะครับผมจะเป็น Qanda นะครับผมก็นี่คือหน้าตา Qanda เราสามารถถ่ายโจทย์ลงไป แล้วก็จะมีคนมาช่วยหรือว่าอาจจะมีอาจารย์มาช่วยแก้ไขโจทย์นั้นนะครับผม อันที่2ก็คือ Microsoft Math นะครับผมนี่ครับนี่คือหน้าตาการสแกนโจทย์เข้าไป หรือเราจะเขียนสมการเพื่อให้ทางแอปเขาแก้ไขออกมา หรือว่าเราจะพิมพ์เป็นสมการเพื่อให้แอปเขาแก้ไขโจทย์ปัญหาของเราเพื่อหาตัวแปรออกมาได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Photomath ก็เป็นแอปหนึ่งที่ส่วนตัวผมก็ใช้ในปัจจุบันนะครับผมใช้ในการเรียนของวิศวะ ก็เป็นแอปที่ช่วยสำหรับในการแก้ไขโจทย์ปัญหาต่างๆครับผมแต่อย่าลืมครับ มันช่วยคุณลืมเขาไม่ได้หรอกว่าแล้วก็ไป